โครงสร้างของรัฐที่สร้างแล้วทิ้งตามโครงการต่างๆ หรือที่ยังไม่ถูกใช้งาน มีข้อมูลจากปปช.ภาค 9 ที่พบว่าเฉพาะแค่จังหวัดตรังมีมากกว่า 10 โครงการที่ถูกร้องเรียนเข้ามานะครับ มูลค่ารวมกันไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทครับ ตอนนี้ภาคประชาชนที่เขาติดตามตรวจสอบในประเด็นเหล่านี้ เขาเรียกร้องให้มีการเพิ่มกฎเหล็กเพื่อป้องกันผู้รับเหมาทิ้งงาน คุณกวีวงศ์ธีรกุลไปติดตามเรื่องนี้มาครับ
ศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมพระยารัชดานุประดิษฐ์ใจกลางเมืองตรังที่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาได้รับการจัดสรรงบประมาณระยะแรกจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันจำนวน 39 ล้านบาทก่อสร้างงานโครงสร้างตั้งแต่ปี 2559 จากนั้นได้ถ่ายโอนโครงการให้กับเทศบาลนครตรังดำเนินการต่อในปี 2561 เทศบาลมีการอนุมัติงบระยะที่ 2 จำนวน 61 ล้านบาทก่อสร้างหลังคา งานฝาผนังงานพื้นระบบไฟฟ้าและประปารวมถึงสุขาภิบาลสิ้นสุดสัญญาเมื่อเดือนกันยายนปี 2563 รวมงบประมาณทั้งสองรอบ100 ล้านบาทแต่งานที่ได้มีเพียงโครงสร้างอาคารและหลังคาเท่านั้น หอศิลป์เจ้าพระยารัชดานุประดิษฐ์สิ่งก่อสร้างกลางใจเมืองตรังบนเนื้อที่กว่า 10,000 ตารางกิโลเมตรมูลค่าหลายร้อยล้านบาทถูกทิ้งร้างมานานกว่า 7 ปีและถือเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างกว่า 10 แห่งของจังหวัดตรังมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาทที่ท้องถิ่นและประชาชนไม่มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์ สำหรับความคืบหน้าเทศบาลนครตรังมีการจ้างบริษัทที่ปรึกษาออกแบบตกแต่งภายในและภูมิสถาปัตย์ภายนอกประเมินงบที่ก่อสร้างในระยะที่ 3 เป็นเงิน 289 ล้านบาทโดยใช้เงินสะสมของเทศบาลเอง นอกจากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมพระยารัชดานุประดิษฐ์ที่ก่อสร้างผ่านมาแล้ว 7 ปีที่นานกว่านั้นคือการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลจังหวัดตรังมูลค่ากว่า 400 ล้านบาทที่ผ่านมาแล้ว 14 ปี หลังผู้รับเหมารายที่ 3 ทิ้งงานส่งผลกระทบกับผู้ที่มาใช้บริการกับโรงพยาบาลเฉลี่ยวันละ 3,000 คนที่ต้องใช้อาคารหลังเก่าที่มีความแออัด ทำให้ปปช.ภาค 9 สั่งตรวจสอบโครงการที่ก่อสร้างมาเป็นเวลานานแต่ยังไม่ได้ใช้งานพบแล้วขณะนี้กว่า 10 โครงการมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท
เบื้องต้นเนี่ยก็มี 10 กว่าโครงการ นะครับรวมมูลค่านะครับถ้ารวมสนามบินด้วยนะครับก็ประมาณ 2,500 ล้านนะครับซึ่งเกิดจากการหนึ่งก็คือ ก่อสร้างและทิ้งร้างนะครับคิดทำแล้วก็ทิ้งนะครับไม่มีแผนในการบริการโครงการต่างๆทำให้ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์โครงการได้ประเภทของทิ้งร้างนะครับประเภท 2 ประเภทของทิ้งงานที่เกิดจากคู่สัญญาที่เกิดจากนิติ ที่เกิดจากนิติบุคคลธรรมดาหรือเอกชนนะครับที่ยื่นข้อเสนอมาเป็นคู่สัญญากับรัฐแล้วเนี่ยไม่สามารถทำตามสัญญาได้
ชมรมตรังต้านโกงมองว่าสาเหตุที่ทำให้โครงการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน เนื่องจากหลายโครงการมีการเปิดประมูลจากส่วนกลาง บริษัทผู้รับเหมาได้งานพร้อมกันหลายจังหวัดทำให้ขาดสภาพคล่องที่สำคัญงบประมาณถึงพื้นที่ไม่เต็มจำนวน จึงอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มหลักเกณฑ์การประมูล เพื่อลดความเสี่ยงไม่ทำให้ประชาชนเสียโอกาส
อุปกรณ์ก่อสร้างแต่เพิ่มแต่ราคายังอยู่ที่เดิม สาเหตุที่ให้ทิ้งงานเนี่ยทิ้งร้างเนี่ยนี่หนึ่งประเด็น ประเด็นที่สองผู้ที่รับงานเนี่ย คนที่ไปประมูลงานเนี่ยรับงานเยอะ พอรับงานเยอะเนี่ย มันวิ่งงานไม่ทัน เกิดการจอดเงินขึ้นมาและคนงานไม่พอ พอไม่พอปุ๊บทิ้งตรงไหนก่อน แล้วก็มาทำตรงนี้ อยากจะให้ทางกลุ่มงานอยากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ เปิดช่องโหว่ตรงนี้ออกมาแล้วปรับช่องโหว่ตรงนี้ให้ได้ว่า ทำยังไงอย่าให้มันเกิดช่องนี้ขึ้นมา
ป่าไม้ว่าข้อขังเล็กโดอยู่นู้น
นอกจากโครงการขนาดใหญ่หลายร้อยล้านปปช.ตรังยังลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ท่องเที่ยวจุดชมวิวควนไอ้กวางในตำบลหนองบัวอำเภอรัชดาใช้งบประมาณ 5,900,000 บาทก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2565 แต่ยังไม่ได้ใช้งานเพราะถูกป่าไม้แจ้งความเอาผิดกับผู้บริหารอบต.ในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนปปช.มองว่าถือเป็นบทเรียนเพราะการดำเนินการใดๆสิ่งสำคัญคือการศึกษาแนวเขตได้ชัดเจนเพราะถือเป็นกระดุมเม็ดแรกของการก่อสร้างทุกโครงการ กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน